ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ทุกๆคนนะคะ วันนี้ออมมาส่งพลังงานดีๆจากจักรวาลนะคะ จากที่นอนออมอีกแล้วเหมือนเช่นเคยทุกๆเช้านะคะ Everyday message from the universe นะคะ วันนี้นะคะพอดีออมจะรีบพากระต่ายไปหาหมอนะคะ ก็เลยทำแค่2กองนะคะ ใบแรกนี้จะเป็นพลังงานหลักของเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ส่วนใบข้างหลังจะเป็นใบที่จักรวาลต้องการสื่อสารนะคะ การอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading นะ เพื่อนๆอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะก็อย่าซีเรียสนะ ก็เรามาเน้นกันที่สิ่งที่จักรวาลต้องการจะบอกละกันนะคะ เอาล่ะ วันนี้มี2กองนะคะ กอง1กอง2นะคะ เพื่อนๆก็ ลองตั้งอกตั้งใจตั้งสมาธินะคะ แล้วก็เลือก1กองนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะเลือกกันได้แล้วนะ ใครเลือกยังไม่ได้ลองพอสไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาฟังคำทำนายนะคะ เรามาดูนะคะ กองแรกเพื่อนๆมีพลังงานหลักอะไรเอ่ย ว้าว The Hierophant นะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองนี้นะคะ เป็นครูบาอาจารย์หรือเปล่านะคะ ทำงานเกี่ยวกับความมั่นคง ทำงานที่ มีความมั่นคง ทำงานข้าราชการหรือเปล่านะคะ หรือว่าอาจจะอยู่ในเครื่องแบบนะคะหรือไม่ก็ทำงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องนะคะกับด้านปรัชญาศาสนาศีลธรรมนะคะ แล้วก็เป็นไปได้นะคะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองแรกนี่อาจจะ เป็นคนชาวลัคนาราศีพฤษภก็ได้นะคะ ถ้าไม่ตรงก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาล่ะวันนี้เพื่อนๆนะคะมีพลังงานอะไรนะ เพื่อนๆอาจจะกำลังเป็นที่ปรึกษานะคะให้กับ คนนะคะหลายๆคนก็ได้นะ อาจจะรู้สึกว่าค่อนข้างภูมิอกภูมิใจนะคะ รู้สึกมั่นอกมั่นใจนะในการที่เรานั้นเหมือนกับมีคุณงามความดีนะ หรือว่าเราอาจจะสามารถเชื่อมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อมโยงนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสนานั้นๆของเพื่อนๆได้ก็ได้นะคะ ค่อนข้างยึดหลักความถูกต้องเป็นสำคัญนะคะ แล้วก็ จริงๆคนที่ได้ไพ่ใบนี้มันจะเป็นคนเขาเรียกว่า ใจเย็นชาหน่อยนะคะ คือจะเป็นคนแข็งๆเย็นชาหน่อยตามสไตล์ธาตุดินเขาน่ะนะคะ ก็ อาจจะแต่ว่าก็เป็นคนถามว่าคนที่ได้ไพ่ใบนี้มันก็เป็นคนดีคนนึงนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลนะคะ แล้วก็อาจจะกำลังอยากคิดที่จะอยากเข้าหาผู้ใหญ่ก็ได้นะ วันนี้อาจจะอยากเข้าหาผู้ใหญ่ อยากจะไปพูดไปคุยไปขอคำปรึกษานะคะ อาจจะกำลังอยากได้ที่ปรึกษาดีๆก็ได้นะคะนะ หรือไม่ตัวเพื่อนๆเองนั่นแหละนะ ที่กำลังให้คำปรึกษาผู้คนนะคะ เป็นที่ปรึกษาให้กับใครนะ แล้วก็อาจจะให้คำแนะนำที่ดีนะคะ เขาเลยขยันเข้าหาเพื่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นฟีลลิ่งของเพื่อนๆในวันนี้ก็ค่อนข้างจะ มั่นอกมั่นใจภูมิอกภูมิใจในตัวเองนะ อาจจะ ชอบเข้าวัดเข้าวาทำบุญก็ได้นะคะ ตามศาสนาเพื่อนๆนะคะ นะ แล้วก็อาจจะรู้สึกค่อนข้างหนักแน่นมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะ ในความคิดของตัวเองหนักแน่นมั่นคง ในตัวเองอะนะคะนะ ประมาณนี้นะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูซิว่าจักรวาลอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆนะคะ Flexibility นะคะ flexibility นะคะคือความยืดหยุ่นนะคะ Gently flow through the ขอโทษค่ะ the turbulence นะคะ gently flow through the turbulence นะคะ Life has the ability to shape you นะคะ Blend don't break โอ้ก็ค่อนข้างลิงก์นะ จักรวาลอยากจะสื่อสารอะไรนะคะ flexibility นะ flexibility ก็คือความยืดหยุ่นแสดงว่าเป็นไปได้อย่างที่ออมบอกไปเนาะเพื่อนๆที่ได้ใบนี้ค่อนข้างจะ เป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงนะคะค่อนข้างมั่นใจในความคิดของตัวเองอะนะคะเพราะนั้นจักรวาลก็เลยมาออกมาบอกว่ายืดหยุ่นกันหน่อยนะคะ flexibility นะคะยืดหยุ่นกันหน่อย gently flow through the turbulence นะคะก็ พยายาม ปลดปล่อยนะ ให้ ไหลผ่านนะคะปลดปล่อยตัวเองให้ไหลผ่าน ความสับสนอลหม่านนะความสับสนอลหม่านวุ่นวายทั้งหลายนี้ไปอย่างช้าๆนะคะ ไหลผ่านไปอย่างแผ่วเบาช้าๆนะคะ Life has the ability to shape you นะคะว่าจริงๆแล้วชีวิตเนี่ยนะคะมีความสามารถในการกำหนด ตัวของเพื่อนๆนะคะ ชีวิตสามารถที่จะ มีความสามารถที่จะกำหนดนะคะรูปร่างของเพื่อนๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ bend don't break นะคะก็ให้หลอมรวมนะคะหรือว่าให้งอนะคะ ให้งอแต่อย่าแตกหักนะคะให้งอ แต่อย่าแตกหักเห็นไหม นะคะก็คือสรุปแล้วนะเพื่อนๆที่ได้ใบนี้วันนี้มีความเป็นไปได้สูงว่าอาจจะมีความคิดหนักแน่น ในตัวเองสูงมั่นอกมั่นใจนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะ อาจจะกึ่งๆเผด็จการหน่อยๆนะความเป็นครูบาอาจารย์นะคะบางทีเราก็พยายามที่จะ เอาหมายถึงนิสัยเหมือนครูบาอาจารย์นะบางทีเราก็พยายามที่จะบอกสอนว่ากล่าวตักเตือนโดยที่ ค่อนข้างใช้หลักการเป็นสำคัญเกินไปนะคะจักรวาลก็เลยมาบอกว่าให้เพื่อนๆยึดหลักความยืดหยุ่นบ้างนะยืดหยุ่นกับตัวเองบ้างหรือว่ายืดหยุ่นกับคนรอบข้างบ้างก็ได้นะคะ นะ gentle flow through the turbulence นะคะก็ปล่อย ความอลหม่านสับสนทั้งหลายเหล่านี้นะปล่อยตัวเองให้ไหลผ่านไปอย่างนุ่มนวลและแผ่วเบานะคะ Life has the ability to shape you ก็คือชีวิตเนี่ยมีความสามารถในการที่จะกำหนดรูปร่างของเพื่อนๆนะคะดังนั้นจง bend don't break ค่ะจงหัดงอให้เป็นนะคะอย่าแตกหักนะคะ นะก็ถือว่าลิงก์กันอยู่นะคะแล้วก็มีนัยสำคัญทีเดียวนะคะจักรวาลอยากบอกเพื่อนๆให้ลองหัดเป็นคนยืดหยุ่นนะคะหัดที่จะงออย่าไปยึดหลักความแตกหักมากเกินไปนะคะ ความสับสนอลหม่านอะไรต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตก็หัดที่จะไหลผ่านไปอย่าง ช้าๆและแผ่วเบาอย่างนุ่มนวลอะไรประมาณแบบนั้นนะคะ เอาล่ะมาดูกองที่2กันบ้างนะคะ ว่าเพื่อนๆมีพลังงานหลักอะไรนะ ว้าว <laughs> Five of Wands นะคะ Five of Wands เพื่อนๆน่าจะวันนี้นะมีความสับสนว้าวุ่นนะคะไม่ว่าจะตีกับตัวเองในใจตัวเองนะหรือว่ามีความสับสน นะคะแล้วก็ หรือไม่อย่างนั้นนะวันนี้อาจจะตื่นมาด้วยการเหมือนทะเลาะกับคนรอบข้างเลยก็ได้นะคะทะเลาะกับสามีทะเลาะกับภรรยาทะเลาะกับเพื่อนฝูงนะคะหรือว่าไปที่ทำงานก็รู้สึกไปตีกันกับคนในที่ทำงานก็ได้นะคะหรือไม่อย่างนั้นก็ แบบว่า ทะเลาะกับตัวเองนะมีความสับสนนะคะวันนี้อาจจะดูไม่ค่อยเฟรช เท่าไหร่นะคะมีความยุ่งเหยิงพอสมควรเลยทีนี้เรามาดูซิจักรวาลอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ โอเค dignity นะคะ dignity ก็คือเขาเรียกศักดิ์ศรีนะคะ dignity นะคะศักดิ์ศรีนะ Take pride in yourself and all that you have become นะคะ Feel honored by your choices, achievements and actions นะคะ ดูแล้วน่าจะเป็นในลักษณะของการสับสนอลหม่านในใจตัวเองหรือเปล่านะห้าไม้นะคะเพราะว่าจักรวาลต้องการบอกว่า dignity นะคะก็คือ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของศักดิ์ศรีนะคะ Take pride in yourself and all that you have become นะคะก็คือว่า จงภูมิใจในตัวเองและทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเป็นนะคะหรือว่าที่คุณเกิดมานะ Take pride in yourself and all that you have become นะคะ นะจงภูมิใจในตัวเองแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเป็นนะภูมิใจมันนะคะ Feel honored by your choice, achievements and actions นะคะก็ จงรู้สึกว่าเหมือนได้รับเกียรตินะในทางเลือกของคุณในความสำเร็จของคุณและการลงมือทำของคุณนะคะแสดงว่าเพื่อนๆที่ได้หน้าไพ่นี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการรู้สึกว่าวุ่นใจสับสนในตัวเองก็ได้นะจักรวาลก็เลยบอกว่า หรือกำลังคิดจะไปทะเลาะกับใครก็ได้นะคะ ก็จักรวาลก็เลยบอกว่า dignity คือศักดิ์ศรีนะคะเพื่อนๆเป็นคนมีศักดิ์ศรีนะคะ Take pride in yourself and all that you have become ก็ จงภูมิใจในตัวเองนะคะถ้าเกิดสับสนใจอยู่ว่าวุ่นใจอยู่จักรวาลอยากบอกว่าจงภูมิใจในตัวเองและทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเป็นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆว้าวุ่นใจสับสนใจตีกับตัวเองอยู่จักรวาลบอกว่าภูมิใจตัวเองนะ คะแล้วก็จงภูมิใจในสิ่งที่เพื่อนๆเป็นนะคะ Feel honored by your choice, achievements and actions และจงรู้สึกเหมือนเราเนี่ยได้รับเกียรตินะคะในทางเลือกของเราในสิ่งที่เราเลือกนะรู้สึกได้รับเกียรติ ว่าเราเนี่ยทำอะไรสำเร็จมาบ้างนะคะเหมือนได้รับเกียรติว่าเรามีความสำเร็จนะคะอยู่ในชีวิตนะคะ และก็การกระทำของเราทุกอย่างที่เราเลือกทำนะก็ให้รู้สึกลงไปเลยนะคะว่าเราเป็นคนมีเกียรติเราได้รับเกียรตินั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้ากำลังสับสนว่าวุ่นใจนะคะรู้สึกว่า ตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ถูกอะไรก็ตามนะตีกับตัวเองนะคะจักรวาลก็เลยบอกว่าเพื่อนๆเป็นคนมีศักดิ์ศรีนะคะก็จงภูมิใจในตัวเองนะในสิ่งที่เพื่อนๆเป็นนะคะ นะแล้วก็ไม่ว่าเพื่อนๆนะคะจะ เลือกทางไหนนะคะและความสำเร็จนั้นมันออกมาในรูปแบบใดนะคะแล้วเพื่อนๆลงมือกระทำอะไร ให้รู้สึกว่าเรานั้นเหมือนได้รับเกียรตินะคะนะก็ลิงก์กันอยู่นะคะจะว่าลิงก์กันไหมก็มีความเกี่ยวพันลิงก์กันอยู่นะคะเพราะนั้นก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะสำหรับที่เลือกการ์ดใบนี้นะถ้าเกิดว่ากำลังสับสนว่าวุ่นใจอะไรนะคะก็พยายามคิดระลึกไว้เสมอนะคะว่าทุกสิ่งที่เราทำทุกการกระทำที่เราทำสิ่งที่เราเลือกความสำเร็จของเรานั้นเป็นสิ่งมีเกียรตินะคะก็ พยายามมั่นใจในตัวเองนิดนึงนะคะเอาล่ะวันนี้นะคะ Aom Magic Tarot ก็จะลาไปแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่เข้ามา รับสารจากจักรวาลด้วยกันในวันนี้นะคะก็ขอให้พลังงานดีๆทั้งหลายคำแนะนำดีๆทั้งหลายนะคะจงสถิตกับเพื่อนๆนะคะไปทั้งวันเลยนะคะวันนี้ขอให้ได้พบเจอแต่สิ่งดีๆขอให้ได้พบเจอแต่พลังงานดีๆไปตลอดทั้งวันเลยนะคะความสุขความสำเร็จจงสถิตอยู่กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะฝากกดติดตามกด like กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะวันนี้ Aom Magic Tarot จะลาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับ Everyday Message from the Universe นะคะ Bye.